จังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าคะไปถึงคุณลูกค้านะคะ อยู่จังหวัดชลบุรีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่านะคะ คุณลูกค้ามีช่างอยู่นะ คุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะจ๊ะผ้าสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าคะมีตัวอย่างงานตัดให้ดูให้ชมตลอดเลยคุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกดติดตามกด subscribe นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะ เข้าไปดูเข้าไปชมผลิตภัณฑ์สินค้าก่อนได้นะ ว่าผ้ารุ่นนี้ตัดออกมาแล้วสวยแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยววันนี้พาดูพาชมเพิ่มเติมเลยนะคะ คุณลูกค้าขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ สินค้านะคะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ ตัดชุดสวยๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ ไปให้คุณพี่นะคะ สุภาวดีอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยวันนี้นะคะ คุณพี่นะคะลายดอกแก้วเลือกซื้อนะคะ ลายดอกแก้วสองเฉดสีค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดแล้วก็สีม่วงกลีบบัวคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สีม่วงกลีบบัวแล้วก็สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะสำหรับผ้าฝ้ายหมักโคลนสำหรับผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้ที่นุ่มบอกว่าผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท ที่นุ่มบอกว่าสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยจ้ะคุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขาสามผืนแบบนี้ คุณลูกค้าคละลายได้เหมือนที่นุ่มแจ้งเลย คุณลูกค้าขาคละลายคละสีได้ วันนี้คุณพี่เลือกรับนะคะ ลายดอกแก้วสองผืน รวมกับนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนลายลิซ่าสีชมพูกะปิอีกหนึ่งผืนสามผืนแบบนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสั่งซื้อแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าจ๋าลายดอกแก้วก็สวย ลายดอกแก้วก็สวย ลายลิซ่าก็คือขายดีอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ รวมไปถึงคุณพี่บอกว่ารับผ้าที่จะนำไปตัดเสื้อด้วยที่ match กับผ้านะคะ ที่เป็นผ้าถุงแบบนี้เป็นผ้าตัดชุดเป็นผ้าตัดเซ็ตแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าคะเพราะว่าอันนี้เราก็จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าเนาะสี่ผืน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสี่ผืน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สีม่วงกลีบบัว สีเหลืองมัสตาร์ด สีชมพูกะปิ คุณลูกค้าชอบผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ สั่งซื้อนะคะสำหรับผ้านำไปตัดเสื้อคุณลูกค้าขารับสีไหนดีคะสีม่วงกลีบบัว สีเหลืองมัสตาร์ดหรือว่าจะรับสีชมพูกะปิดีคะราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตัดเสื้อได้หนึ่งตัวเลยนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญนะคะ ราคาดีราคาโปรโมชั่นคุณลูกค้าขาสี่ผืนแบบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ มีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้นุ่มพาดูพาชมลายดอกแก้ว สีเหลืองมัสตาร์ดผืนนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านิ่มมาก เนื้อผ้านุ่มผิวทิ้งตัวมากๆคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ ขนาดหน้ากว้างเท่าไหร่ขนาดหน้ากว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะพี่ ขนาดหน้ากว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขออนุญาตค่ะ หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาสีเหลืองมัสตาร์ดผืนนี้ สีเหลืองมัสตาร์ดผืนนี้คุณลูกค้าไปออกแบบดีไซน์ได้เลย จะตัดเป็นผ้าถุงกระโปรงก็ได้ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อเป็นผืนนะ คุณลูกค้าขาผืนนี้หกร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ลายดอกแก้วนะคะ คุณลูกค้าขาลายดอกแก้วสีเหลืองมัสตาร์ดผืนนี้คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ลายดอกแก้วสีเหลืองมัสตาร์ดคุณลูกค้าขา match นะคะ ตัดเสื้อนะคะ match กับผ้าตัดเสื้อนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดเช่นเดียวกันจะเป็นผ้าตัดชุดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลยทำเป็นแบบว่าตัดเป็นผ้าชุดนะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเข้าเซตกันพรีเมียมสุดๆ เข้าเซตกันพรีเมียมสุดๆ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้ารับแบบนี้หนึ่งเซต หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้ารับเป็นราคาโปรโมชั่นผ้าลายสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รับนะคะผ้าพื้นสามผืนเช่นเดียวกัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็จะได้ในราคาที่ถูก แล้วก็เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนำไปตัดจำหน่ายขายต่อ คุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าขาผ้าดีมากๆ คุณลูกค้าไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปลอง เพราะว่านุ่มลองมาหมดแล้ว คุณลูกค้าขานี่เลยคือคำการันตีให้เลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าทางร้านของเราได้ตัดให้คุณลูกค้าด้วย เป็นพันๆชุดแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าว่าเป็นชุดเป็นพันชุด ถ้าว่าเป็นผ้าถุงหรือว่าเสื้อเกือบเกือบหมื่นแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ เราตัดนะคะจากประสบการณ์เลยที่เราเล่าให้ฟังคุณลูกค้าขานี่เลยและที่สำคัญมีรีวิวให้ดูให้ชมทางช่อง YouTube นะคะ คุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมรีวิวก่อนได้นะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าจดไว้สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนหรือว่า capture หน้าจอไว้ และแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ ถ้าเป็นผ้าตัดชุดอย่างเงี้ยหนึ่งพันสองร้อย บาท ลายดอกแก้วสีเหลืองมัสตาร์ดผืนนี้คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆ สวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผ้าตัดชุดนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าลายดอกแก้วมีสีม่วงกลีบบัวด้วยนะสีม่วงกลีบบัวก็สวยคุณลูกค้าขาสีม่วงกลีบบัวก็สวยจะเป็นม่วงอมชมพู จะเป็นม่วงอมชมพูหน่อยๆนะคะ เป็นอะไรที่สวยคลาสสิกค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ลายนะคะ ลายดอกแก้ว สีม่วงกลีบบัวคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ รับเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ รับเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ คุณลูกค้าขาขนาดหน้ากว้างหนึ่งร้อยนะคะคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยพรีเมียมมากๆเห็นไหมคะเป็นฝ้ายฝ้ายสไลด์นะถ้าลายดอกแก้วจะเป็นผ้าฝ้ายสไลด์นะคะ มีความใช้สีม่วงหลากหลายมากๆเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาสวยมากเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเฉดสีม่วงคุณลูกค้าชอบเฉดสีม่วงอยู่แล้ว คุณลูกค้าสั่งซื้อเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าคะผ้าเฉพาะนำไปตัดผ้าถุงนะราคาหกร้อยเก้าสิบบาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดแบบนี้คุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะคะ สั่งซื้อนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะ ผ้าพื้นก็จะเป็นสีม่วงกลีบบัวเหมือนกัน ผ้าพื้นก็จะเป็นสีม่วงกลีบบัวเหมือนกัน จะเป็นผ้าสีม่วงอมชมพูนิดๆน่ารักสวยสดใสคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยค่ะ ใส่แล้วดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนเยาว์มากๆคุณลูกค้าขาเพราะว่าด้วยสีผ้าที่ไม่เข้มจนเกินไปเนาะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ พอดีสวยมากๆ พอดีสวยมากๆเซตนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับผ้าตัดชุด ลายดอกแก้วเซตนี้ สีม่วงกลีบบัว คุณลูกค้าสั่งซื้อได้นะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าจะรับเฉพาะผ้าตัดเสื้อก็ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุง หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้ารับเป็นผ้าตัดชุด หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมมีของแถมสุดพรีเมียมมอบให้นะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ถ้ารับเป็นผ้าตัดชุดทางร้านนะคะ มีเซ็ตของแถมให้แบบพรีเมียมเลยคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผืนนี้ค่ะ ลายดอกแก้วสีม่วงกลีบบัวคุณลูกค้าค่ะ สวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะนำไปตัดเย็บนะคะ ไม่ว่าจะตัดเองหรือว่านะคะ มีช่างอยู่แล้ว คุณลูกค้าซื้อผ้ารุ่นนี้เลย ผ้ารุ่นนี้ดีเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนพี่จ๋าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องสองตะกอทอดีทอพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมก่อนได้นะคะ ผ้ารุ่นนี้คละลายได้เลยสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ สองพัน กว่าบาทนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้คุณลูกค้าขาลายลิซ่าสีชมพูกะปิค่ะลายลิซ่าสีชมพูกะปิค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะนำไปตัดกระโปรง หรือว่านำไปตัดผ้าถุงซื้อผืนหนึ่งก็พอนะคะ พี่ซื้อหนึ่งผืนได้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะ ในราคาสุดพิเศษเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท หกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม จะรับเป็นเซตโปรก็ได้นะสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามารถคะลายได้นะคะ ก็จะมีลายลิซ่าลายดอกแก้วรวมไปถึงนะคะ ลายนพเก้าแล้วก็ลายขอ คุณลูกค้าสามารถคละกันได้เลยนะคะสามผืนสามผืนคละลายคละสีได้ตามใจชอบ คุณลูกค้าออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบวันนี้จะต้องใส่สีอะไรอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาอย่างเช่นนะคะ เดือนกรกฎาคมจะต้องได้ใส่สีเหลืองใช่ไหมแล้วก็ตัดชุดสีเหลืองไว้นะคะเดือนมิถุนายนได้ใส่ชุดสีม่วงก็เป็นม่วงอมชมพูม่วงกลีบบัวอันนี้ก็สวยคุณลูกค้าคะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะจะใส่นะคะ วันแม่ก็เป็นสีฟ้าสีฟ้าราชินีแบบเนี้ยเนาะคุณลูกค้าคะเราก็ดูตามงานนะคะ คุณลูกค้าคะหรือว่าได้โจทย์ได้ตรีมไหนมาคะงานแต่งเนาะได้โจทย์ได้ธีมงานแต่งเออคุณลูกค้าป้าลืมเลยนะมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งอะ ที่ว่าเป็นผ้าตัดชุดอะ งานแต่งอ๋อหรือว่าเขาสั่งผ้าแล้ว สรุปแล้วเนาะสั่งผ้าแล้วเนาะอ๋อโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะพูดคุยทักทายเข้ามาได้นะคะคุณลูกค้าขาเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาใช้เบอร์โทรบนนี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็ตัดสวยนะลายลิซ่านะคะ คุณลูกค้าขาสีชมพูกะปิก็ตัดสวยค่ะ นี่เลย สวยสุดคลาสสิกด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าให้ทางร้านตัดให้เป็นกระโปรงหางปลาหรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายปิดป้ายเปิดคุณลูกค้าสั่งได้เลยนะคะสำหรับผ้ารุ่นนี้เนาะราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท โอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ยินดีรับออเดอร์ค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดกันเข้ามาได้เลยนะคะ รองานประมาณนะคะ สิบเจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ไม่เกิน สอง สัปดาห์คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าออเดอร์มาใหม่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะ นี่เลยค่ะ match กับผ้าตัดเสื้อสีชมพูกะปิ match กับผ้าตัดเสื้อสีชมพูกะปิก็จะได้เป็นผ้าตัดชุด ก็จะได้เป็นผ้าตัดชุดคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าถ้าอยากตัดชุดไทยล่ะ ทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดา คุณลูกค้าขาตัดได้เลยราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาท เลือกใช้เป็นผ้านะคะ เซตนี้เลย เป็นผ้าตัดชุดเซตนี้คุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ดูแบบดูงาน pattern นะคะ ได้ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนี่แหละคุณลูกค้าขาถ้าบอกว่าอยากได้ผ้าไปตัดเอง คุณลูกค้าขาสั่งได้เลยนะคะ สั่งตัดได้สั่งซื้อได้เลยนะคะ โอ้ยสีเทาอมฟ้าไม่ใช่สีนี้ อันนี้จะเป็นของคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออภัยนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อสีเทาอมฟ้าลายลิซ่า นี่นี่เดี๋ยวน้องมาให้ดูสวยด้วยนะคะ สีเทาอมฟ้าลายลิซ่า อ๋ออยู่นี่ค่ะ นี่เลยนี่เลย สีเทาอมฟ้า สีเทาอมฟ้าเป็นเซตนี้ค่ะของคุณพี่นะคะ นี่เลยของคุณพี่สั่งซื้อเป็นเซตนี้ค่ะ สีเทาอมฟ้าค่ะ คุณลูกค้าขาลายลิซ่า สีเทาอมฟ้าลายลิซ่าค่ะ สวยไฮโซมากๆ สวยไฮโซมากๆสำหรับเซตนี้ค่ะ เพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นของคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ อยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่อันนี้คุณพี่สุภาวดีสั่งซื้อทั้งหมดสามเซตนะคะ นี่เลยค่ะ สีเทาอมฟ้า สีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกมากๆ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเทาอมฟ้านะคะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมสุดๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง คุณลูกค้าขานำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงได้เลยผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทจ้ะผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ จะให้ทางร้านตัดให้ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหางปลาหรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่สามารถสั่งตัดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สะดวกซื้อไปตัดเอง หรือว่ามีช่างส่วนตัวอยู่แล้วสั่งซื้อผ้าไปเลยนะคะ พี่รับรองผ้าสวยถูกใจนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆคุณลูกค้าค่ะ ผ้าสวยพรีเมียมสุดๆนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยเราคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดี รวมไปถึงคุณพี่คะสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดค่ะ สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดลายลิซ่าสีเทาอมฟ้าเซตนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท มีของขวัญของฝากเซตพรีเมียมมอบให้ หรือว่าคุณลูกค้าจะรับเป็นเซตโปรก็ได้นะคะ ก็คือสามารถค้าสีค้าลายได้เนาะรุ่น หกร้อยเก้าสิบ สามผืนน่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค้าลายค้าสีได้เลย รวมไปถึงคุณลูกค้าขาผ้าพื้นแบบเนี้ยสามผืน ปกติหนึ่งผืนมันเท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบ สองผืนเก้าร้อยห้าสิบวันนี้สามผืนคุณลูกค้าขาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะผ้าพื้นไปตัดนะคุณลูกค้าสั่งซื้อเซตนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าจะสะดวกซื้อเฉพาะผ้าลายไปตัดเองหรือว่าผ้าลายไปตัดผ้าถุงไปตัดกระโปรงอะไรเงี้ยคุณลูกค้าก็สั่งซื้อได้รวมไปถึงผ้าพื้นคุณลูกค้าค่ะผ้าไหมสีพื้นเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะสามตะกอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้ารับสีไหนดีคะคุณลูกค้ารับสีไหนดีคะคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะผลิตภัณฑ์สินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้านะสีม่วงก็จะเป็นม่วงกลีบบัวนะคะม่วงอมชมพูสีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะหรือว่าจะรับเป็นสีเทาอมฟ้าดีคะชื่นชอบผืนไหนเฉดไหนสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหนึ่งชิ้นสี่ร้อยเก้าสิบบาทสองชิ้นเก้าร้อยห้าสิบรวมไปถึงนะคะสามชิ้นนี้เลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญมีให้เลือกมากมายหลากหลายสีคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้เลยนะคะกดติดตามหรือยังคะ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะรวมไปถึงรับโปรโมชั่นนะคะเป็นผ้านะคะนี่เลยค่ะผ้ารุ่นนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะทอเครื่องสองตะกอรุ่นหกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าสามารถค้าลายค้าสีได้คุณลูกค้าสามารถค้าลายค้าสีได้สามผืนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าสามารถค้าลายค้าสีได้มีลายลิซ่าลายดอกแก้วนะคะลายขอแล้วก็ลายนพเก้าคุณลูกค้าสามารถค้าลายค้าสีได้เลยสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มผืนนี้ค่ะลายดอกแก้วสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะลายดอกแก้วสีม่วงกลีบบัวค่ะแล้วก็ลายลิซ่านะคะสีเทาอมฟ้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะจัดส่งนะคะเซตนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเซตนี้เลยนะคะให้กับคุณพี่สุภาวดีนะคะขอบพระคุณมากๆเลยคลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สุภาวดีอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวจัดส่งให้พร้อมของขวัญของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยมีมอบให้กับคุณพี่เช่นเดียวกันขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะไปตัดเย็บเพิ่มเติมสวยๆเลยคุณลูกค้าขาผ้าดีผ้าพรีเมียมและที่สำคัญอาจผ้ากาวบางๆก็อยู่แล้วผ้าสวยผ้าดีค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายซักเครื่องได้สีไม่ตกคุณลูกค้าขาและที่สำคัญรีดไฟอ่อนถึงไฟกลางก็เรียบแล้วนะคะดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวนะคะในไลฟ์สดช่วงต่อไปนะคะกับช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยรวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าทางร้านมีโปรโมชั่นรวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าอีกเยอะแยะมากมายนะคะมานำเสนอให้กับพี่ๆในทุกๆวันด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ